Tankery เกม Tankery กันอีกแล้ว คือเกม Tankery Tankery ในเกม Tankery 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 กันอีกแล้วนะฮะ Tankery เกมรถถังธรรมดาที่เป็นดั่งสัญลักษณ์ประจำช่อง BB STRIKE TV เพราะด้วยปริมาณ People ที่ขอให้ผมเล่นเกมนี้มีจำนวนมาก มากจนกูจะเปลี่ยนชื่อช่องเป็น Tankery TH อยู่แล้วเนี่ย แล้วเกมนี้มันมีอะไรดีกันเหรอ อะฮัมวันนี้ผม จานเรด <coughs> นายเชียร์แทร็กใน BB STRIKE TV จะมาล้วงลับตับลึกเกี่ยวกับเกมนี้ ว่ามันมีอะไรดี คนถึงได้ชอบกันนักกันหนา กับช่วงรายการรีวิวเกมฉบับใหม่ของเรา เกมที่เรารัก นั่นเองครับ intro มา Tankery หรือ
ตัดหัวแทงบูดไอ้เหี้ย
เป็นเกมรถถังที่ดีที่สุดในตลาด ที่ปัจจุบันดันกลายเป็นเกมรถถังที่กากที่สุดในตลาด เพราะเกมไม่อัปเดตหาอะไรเลยมันจะครึ่งทศวรรษแล้วจริงๆเลขไม่โคตรเวอร์เลยของจริงไม่นานขนาดนั้นหรอกนะ จากแพลตฟอร์ม Roblox แพลตฟอร์มหาคู่และสร้างครอบครัวที่ดีที่สุดในโลก สร้างโดยนักสร้างเกมมือฉมังที่เสือกเทเกมตัวเอง เกรกทามิ นั่นเองครับผม
เกรกไอ้ควย
หลักการเล่น Tankery ก็แสนจะง่ายๆนะครับผม เพียงแค่คุณเข้าไปในเกม เลือกรถถังที่คุณถูกใจ พารถถังคู่ใจของคุณไปลุยในสมรภูมิ
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยมึงอย่าเข้ามาไอสัตว์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกระสุนทำไมมันโหลดช้าจังเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นพี่ใจเย็นไอสัตว์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ให้ตายเด็ดแตกแล้วเฮ้ย
คุณหงุดหงิดที่รถถังคุณตายง่ายอย่างนั้นเหรอ
ก็เออดิ
เมื่อคุณหงุดหงิดคุณก็แค่ซื้อรถเก็บเงินเพื่อซื้อรถถังที่โหดกว่าเดิม และในที่สุดวันนี้ของฉันมันก็มาถึงแล้ว ในที่สุด
กูก็ได้ลีโอพาร์ดกับเขาแล้วเว้ยในที่สุดคลังรถถังมันจะมีรถถังเทพกับเขาสักที
ให้ตายเดี๋ยวรอบนี้กินขาดแน่
เดี๋ยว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 ไอที110เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นโอ้โหยิงตีนตะขาบกูแหกอีใจเย็นมึงงดกูเก็บกดมาจากไหนเออกูตาย
แต่สุดท้ายคุณก็จะโดนรุม gangbang จนตายอยู่ดี และคุณก็ต้องเก็บตังค์เพื่อที่จะซื้อรถถังที่เทพกว่า และสุดท้ายคุณก็จะติดอยู่ในลูปนี้ไม่มีที่สิ้นสุด เกมนี้ข้อดีก็ไม่มีอะไรมาก ด้วยความที่เป็นเกมที่ระบบเล่นง่าย เข้าใจง่ายไม่ยุ่งยากนะฮะจึงเหมาะสำหรับนัก
Okay.
drift รถถังมือใหม่ ไว้ใช้สำหรับหัดขับรถถังเพื่อจะได้ไปเล่นโหดๆในเกมอื่น เอาง่ายๆก็คือเอาไว้ฝึกเล่นรถถัง แล้วก็เล่นแก้เบื่อไปวันๆแค่นั้นแหละครับผม
เป็นได้เพียงแค่คนทั่วไปที่เธอไว้ใจเพื่อคั่นเวลา
อ้าว ถึงข้อเสียแล้วเหรอ เฮ้อ สนุกกูละงานนี้ ข้อเสียหลักๆและใหญ่ๆแบบเบิ่มๆคือลือของเกมนี้อะมันคือความจำเจ จำเจ เป็นคำวิเศษหมายถึง ความซ้ำซากเนืองๆบ่อยๆ และใช่ครับ เกมนี้ก็เป็นแบบนั้นแหละ ด้วยความที่มันไม่มีอัปเดตหาอะไรเลยเนี่ย มาตลอดช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ทำให้เกมเนี่ยมันมีแต่ของเดิมๆ map เดิมๆ ถึงมันจะมีใหม่มาบ้างก็เหอะ รถเดิมๆ เกมเดิมๆ เกมโหมดเดิมๆ แถมบั๊กก็เยอะ เยอะมากเลย ไม่ว่าจะเป็นเอาที่ผมยกตัวอย่างนะ ก็เป็นบั๊กของรางวัลหลังจบเกมเนี่ย ก็คือว่าทั้งนั้นที่เราเนี่ยฆ่าศัตรู จัดการรถถังศัตรูไปได้เยอะเนี่ย เพราะว่าหลังจากจัดการรถถังศัตรูเนี่ยเราจะได้ทองใช่ไหมล่ะครับผมเพราะได้คิวเท่าไหร่เราก็จะได้ทองเท่านั้น
Okay.
ทั้งนั้นที่ในเกมจริงเนี่ยผม ยิงรถถังศัตรูไปยังเยอะ แต่ว่ามันได้ทองไม่เยอะไม่ได้ทองเลยนะ ไหนจะรถถัง M60 ที่แม่งโหด โหดชิบหายโหดเกินหน้าเกินตาโหดเกินใครนะครับผม จะดีที่ว่าแม่ง OP จะไม่มีใครโค่นมันลงได้แล้วนะครับผม และด้วยวีรกรรมอันยอดแย่จำนวนมากขนาดนี้เนี่ย ผมจึงขอมอบถ้วยรางวัลให้แก่เกมนี้ถ้วยหนึ่งให้ไปรางวัลหนึ่งเลยนะผม ถ้วยรางวัลนั้น นั่นก็คือ เสียงหลงแล้วกู เกมหมา of the Year นั่นเองครับผมปรบมือ เอาละมาถึงช่วงที่ soft ที่สุดของคลิปนี้แหละ จริงๆข้อเสียมันมีเยอะกว่านี้นะแต่ว่ามันไม่ได้เป็นข้อที่หนักหนาจนกระทั่งผมต้องเอามาพูดนะแต่ว่าคนที่เล่น Tankery ทุกคนเนี่ยก็รู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วนะว่ามันมีข้อเสียตรงไหนบ้างไอ้เหี้ยกูจะโดนติ่ง Tankery กระทืบไหมว่าวันเนี้ย แต่ก็อย่างว่านะมันไม่มีเกมไหนที่ดีที่สุดในโลกหรอก ส่วนคะแนนเกมนี้ผมขอให้ไปเลย หมาทับ10ครับ
ไอ้สัส
ถึงจะพูดว่าเกมหมาก็เหอะแต่ว่าผมก็หยุดเล่นมันไม่ได้แล้วนะน่าจะว่ามันกลายเป็นสัญลักษณ์ของช่อง BB STRIKE TV ไปโดยบังเอิญนะ ก็กลายเป็นสัญลักษณ์ของช่องผมไปแล้วแหละนึกถึงช่องเราก็นึกถึง Tankery นี่แหละนะ โอเคพูดมากมาเยอะแล้ว ผมขอตัวไปเล่นเกมหมานี่ต่อก็แล้วกันนะ ก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคอนเทนต์แนวด่าเกมรีวิวเกมแนวเถื่อนๆไปเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะผมจะได้ทำของเกมอื่นออกมาบ้างนะ กดเถอะนะกูว่าละกูแต่คลิปนี้เหนื่อยจนจะตายหายแล้ว นะผมสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ อาทิตย์นู่นเลยนะผม สวัสดีครับ
月明かりふんわり落ちてくる夜はあなたのことばっかり考えても考えても。